สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ และบรรยากาศดีๆครับวันแดดอ่อนๆ วันนี้นะครับนี่ครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้มาตัดหญ้าครับ ให้ น้ามาช่วยตัดหญ้านะครับ วันนี้ หน้าฝนครับหญ้าก็รกเร็วขึ้นเร็วครับ ผมเพิ่งอัปเดตไปก็นี่แหละครับรกอีกแล้วหญ้า ใช้การตัดครับนี่ครับ อินทผลัม เข้าสู่ปีที่ สองไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่โตไปไหนเยอะแยะเลยครับ เพราะว่าการดูแลนั่นแหละครับอย่างที่บอกให้แต่ปุ๋ยครับ แล้วก็น้ำจากเทวดา นะครับ สิ่งที่ตัดหญ้าเจอ คือ บ้านผมก็เรียก กระท้อนนะครับ ภาษาอื่นก็มีมาต้องอะไรนี่ครับไม่ไม่ได้สังเกตนะครับ มองขึ้นไปมุมบนนู่นนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับนู่นนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ลูกเหลืองๆนู่นนะครับ อ่าแล้วซูมขึ้นไปหาเลย นู่นนะครับ นู่นนะครับ อยู่มุมบนนู่นนะครับ ไม่ได้สังเกตครับพอดีน้าตัดตัดหญ้านะครับ แกบอก ลูกอะไรเหลืองๆแกไม่รู้จักร่วงเต็มพื้นไม่มีคนกินแกไม่ได้แกไม่รู้จักนะครับ แกบอกไม่ได้สังเกตใบไม่ได้สังเกตต้นมัน ก็เลยผมก็เลยเดินมาดูอ๋อกระท้อน นะครับปีนี้ไม่ได้สังเกตจริงๆครับ แล้วก็ไม่ได้มองนะครับว่า เขาติดลูกนะครับ เพราะว่ากระท้อนที่ต้นต้นนี้เป็นกระท้อนที่โอ้โห อยู่มานานแล้วครับ ผมยังไม่มาเป็น เขยที่นี่นะครับ ผมก็เห็นกระท้อนต้นนี้แล้ว ที่ผมกลับผมมาเป็นเขยก็เห็นแล้วนะครับ ก็อยู่นานแล้วนะครับ อยู่ตั้งแต่สมัยรุ่น คุณยายทวดนะครับ ที่เป็นเจ้าของสวน นะครับปลูกไว้ แล้วก็ติดลูกมาตลอดนะครับ แต่ช่วงที่ผมมาเป็นเขยนี่ก็ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำสวนเกษตรตรงนี้นะครับ ผ่านไปเข้าปีที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ เนี่ย ไม่เคยติดลูกครับ ปีนี้ปีที่ห้าครับ ติดลูกนะครับ แล้วก็ร่วงเต็มพื้นเลยทำให้ผมผมก็ไม่สังเกตนะครับ ผมก็ คาดหวังมาทุกปีนะครับ <laughs> มองขึ้นไปก็ เจอแต่ใบตลอด แต่ปีนี้นะครับ ติดลูกดูนะครับ แล้วสุกเต็มต้นแล้วครับ ก็ติดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าต้นเขาก็อายุเยอะ คงติดสูงๆนู่นแหละครับ ใบมันปนใบเขียวนะครับ กระท้อนเนี่ย ดูยาก แล้วก็ร่วงที่พื้นแล้ว ก็เลย โอ้ ปีนี้ติดลูกครับ กระท้อน โบราณนะครับ กระท้อนโบราณ เนื้อไม่เยอะครับ เป็นกระท้อนโบราณไม่ได้บำรุงอะไร แต่ก็เป็นที่ ระลึกทางใจนะครับ เพราะว่าแฟนผมก็บอกว่าเป็นต้นที่คุณยายทวดนะครับ คุณยายเขานะครับ เป็นคนปลูกไว้นะครับ แต่ก่อนก็ ติดลูกมาโดยตลอด แต่หลังๆไม่ติดลูก ผมมาอยู่ที่นี่ก็ห้าปีแล้วครับ เข้าปีที่ห้านะครับ ก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ ว่าเขาติดลูกครับเนี่ย เดี๋ยวโทรไป ให้หมอยูฟังนะครับ ว่า มีกระท้อนนะครับ นี่นะครับอย่างที่บอกครับที่สวนใช้วิธีการตัดหญ้านะครับ ก็จะ จ้างน้ามาตัดให้นะว่านะครับนี่ คือเราไม่อยากใช้ยาฆ่าหญ้าครับ การใช้ยาฆ่าหญ้ามันก็ ทำให้ ความอุดมสมบูรณ์บูรณ์นะครับ มันเสียไป ครับ น้อยหน่าครับสวยเลยครับ อย่างที่ผมบอกที่ผมอัปเดตล่าสุดนะครับสวนน้อยหน่าผม โซนที่มีน้อยหน่าเยอะๆนี่แหละครับ นี่ คือช่วงนี้ก็โซนนี้ต้องตัดแล้วครับ ต้องดูแล นะครับ เพราะว่าน้อยหน่าติดลูกแล้ว เวลาเดินมา ชมเราเก็บนะครับ ก็ จะได้ สะดวกสบายหน่อย โหนี่กิ่งหักเลยครับ กิ่งนี้ หักแล้วครับ โอ้โห เสียดายครับ ดกด้วย โอ้ กิ่งดกหักไปแล้วน้อยหน่า นี่ครับมะม่วงมันก็ คือฝนดีน้ำดีครับ ต้นปีอย่างที่ผมบอกนะครับ มะม่วงนี่ครับ ไอ้ต้นที่ติดดอกนี่คือ กิ่งที่เอามาเสียบยอดนะครับ พันธุ์ดีที่เสียบยอด ส่วนไอ้ต้นที่โตสูงตั้งหากนี่ คือต้นตอ น่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะครับ เพราะว่าอุดมสมบูรณ์มาก โตเร็ว ส่วนกิ่งที่ติดดอก คือกิ่งที่เอามาเสียบยอด นี่เป็นมะม่วงสองหนึ่งต้นในสองสายพันธุ์ไปเลยครับแฟนตาซี นะครับ อยู่กับน้อยนา ก็ปลูกผสมผสานกันแบบนี้แหละครับ สวนเกษตร อย่าไปคิด อะไรมาก ถ้าเราทำแบบไม่ได้คิดที่จะ เอาผลผลิตมาขายจนเกินไปนะครับ นี่คือเพื่อไว้บริโภคเอง จึงไม่ใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ จ้าง คนมาตัดหญ้าเอานะครับ ก็จะอาจจะเปลืองหน่อย เพราะว่า หน้าฝนก็จะรกเร็ว ยาวเร็วหญ้านี่ต้นนี้สองปีนะครับหน้าหนาสองปี นี่ครับส้มโอ แล้วนี่ก็ส้มโอนะครับ ก็ปลูกผสมผสาน อย่างที่ผมมาอัปเดตให้ดูนั่นแหละครับนู่นนะครับ ใต้ต้นน้อยหน่าก็มีคานะครับ เอาไว้ไปใส่ต้มไก่ แกงตำพริกแกง มีทุกอย่างครับมาสวน แล้วก็มีความสุขด้วยครับที่มาดูสวนนะครับ ส้มโอยังไม่ติดดอกอีกเลยครับผัดใบแล้วนะครับ ชะอมช่วงนี้สวยครับ ปีนี้ได้ขายแล้วนะครับปีที่แล้วชะอม ช่วงปลายปลายปีไม่ได้ขายเลยครับตัดไม่ได้เลยใบหงิกหมด หลังจากที่ฟันตอ แต่งกิ่งใหม่นะครับโซนเก่าโซนเก่านะครับนู่น โซนเล้าไก่ แต่งกิ่งฟันตอ แล้วก็ให้เขารัดขึ้นมา เท่าอกก็ แต่งกิ่งไว้ทีนี้ ตอนนี้เสมอกันแล้วครับสองโซนที่ปลูกใหม่โซนนี้ปลูกเพิ่ม นะครับถ้าดูคลิป หลังๆของผม โซนนี้ ของเก่า ตอนนี้เท่ากันแล้วครับแล้วก็ แต่แต่แต่กิ่ง เมื่อเช้าคุณแม่เพิ่งตัดไปนะครับนี่รอย นี่ครับแม่แม่ตัดส่งร้านค้านะครับร้านค้าสั่ง ก็ยังเหลือครับนี่ครับสำหรับ ถ้าจะเอาไปเจียวไข่หรือเอาไป แกงกับนี่ครับ หน่อไม้นะครับ ไผ่กิมซุงหรือไผ่ตรงลืมแล้ง อย่างที่ผมบอกนะครับ พอเข้าหน้าฝนไม่ต้องห่วงครับหน่อไม้ที่สวนผม มีกินจนเหลือนะครับ แจกแบ่ง แล้วก็ขายครับเมื่อเช้าแม่ก็ตัดไปประมาณ ยี่สิบโลครับ หน่อโตๆทั้งนั้นเลย ยี่สิบโลก็แม่ ร้านค้าสั่ง สิบห้าโลนะครับเขาจะเอาไปแกงขาย ส่วน ที่เหลือแม่เอาไป แจกญาตินะครับสองหน่อเมื่อเช้า นี่ครับนี่ก็เริ่มงอกอีกแล้วครับนี่กิมซุงครับกิ่งนี้ ทางนู้นครับที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว นะครับ ก็ ต้องปล่อยเขาขึ้น ขึ้นต้นสักสองสามลำก่อนนะครับ แล้วถึงจะได้เก็บ หน่อเขาได้ครับเช่นกอนี้ครับ กอนี้นี่ไผ่สองปีนะครับ มีหน่อแล้วครับสองปี นี่ครับปีที่แล้วก็ได้กินหน่อไปแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับนี่รอยครับ ตรงนี้นะครับนี่ขึ้นมาอีกสองหน่อแล้วครับสามหน่อ นะครับสี่หน่อครับตอนนี้มีสี่หน่อ ที่เห็นเห็นอยู่นะครับไม่เกินสอง อาทิตย์อันนี้เป็นไผ่ นี่ครับไผ่เลี้ยงครับนี่ไผ่ รู้สึก สวยเลยครับสองหน่อนี้ แต่น่าจะปล่อยลำไหมครับเพราะว่าผมคุยกับแม่ว่า ปล่อยลำก่อนเพราะว่าเราต้องการ ต้องการดูครับดู ขนาดของหน่อและลำเขา นี่ครับ ก็ขึ้นมาหลายหน่อเหมือนกันหน่อไหนที่งอกไม่สวยก็ต้องตัดออกมาทำอาหารนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็กิมซุงครับ กิมซุงนี่ครับนี่ก็เริ่มขึ้นหน่อแล้วครับ นี่ก็ไผ่สองปีเหมือนกันครับนี่ปีที่แล้วก็ได้ทานหน่อแล้วนี่เริ่มงอกอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่กอนึงครับ ไผ่กิมซุง นี่ครับนี่โซนนี้นี่ครับนี่ก็ สองหน่ออกใหญ่ๆเลยครับ คือ นี่ครับ นี่สองหน่อนี้ก็เกือบ เกือบสองโลโลครึ่งได้แล้วครับแต่ยังยังเล็กไปนะครับให้ขึ้นอีกสักนิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลูกเป็นทิวเลยครับเดี๋ยวจะปลูกเพิ่มครับเพราะว่าโซนนี้ก็ต้องปลูกนะครับนี่ครับโซนนี้ จะปลูกยาวมานี่เลยครับนี่ นี่นะครับนี่ครับที่ที่ลงไว้ล่าสุดนี่ อันนี้ก็ใช้วิธี ฟัน ตากิ่งมาก็ปักเลยนะครับแล้วพอดีฝนมันชุบครับช่วงนั้นติดเลยครับนี่ ติดเลยแล้วก็ไปนู่นครับเยอะ ว่าโซนนี้เป็นโซนดินทรายนะครับน้ำไหลลงบ่อครับโซนนี้ ก็จะงอกดีครับไผ่แล้วก็เจริญเติบโตนี่ก็เริ่มงอกแล้วครับนู่นครับดูดีๆนะครับสังเกตนะครับ อยู่ในป่าเลยครับเริ่มงอกแล้วครับ ก็จะเหลือไว้สามสี่กอครับทางนี้เราแต่งได้ครับ โซนนี้นี่ครับ นี่อีกหนึ่งกอครับ ในหนึ่งกอก็จะเหลือไว้ประมาณสี่ห้าลำครับมันแต่งได้ครับโซนนี้ตัดออกง่ายแล้วก็ นู่นครับนู่นครับอีกหน่อหนึ่งครับ นี่ เยอะเลยครับ สามหน่อครับตรงนี้สามหน่อ แล้วกำลังจะงอกขึ้นอีกเรื่อยๆนี่ นี่ครับนี่ก็ประมาณกอนี้เห็นแล้ว หนึ่งสอง นู่นข้างในนะครับนู่นนู่น นู่น สามนะครับสามหน่อครับกำลังงอกขึ้นก็มีครับ นี่ก็ กำลังสวยครับแตกกิ่งแตกกอกัน นี่ครับสามหน่อสวยๆเลยครับดูครับ ช่วงนี้ขายก็โลละสิบบาทครับ แม่ค้าที่บ้านซื้อไปแกง วันแม่ตัดไปสิบห้าโลก็ได้ร้อยห้าสิบบาทเมื่อเช้านะครับ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงครับ นี่ไผ่ตรงไผ่บงหวานครับยังไม่เห็นหน่อเลยครับปีนี้ มีสองกอครับนี่หนึ่งกอ แล้วก็นู่นอีกหนึ่งกอครับกอใหญ่มาก นะครับ ปล่อยไว้สองปีสามปีแล้วครับ ปลูกพร้อมกันแล้วครับไผ่ ไผ่เส้นนี้นะครับไผ่แถวทิวนี้ ทิวด้านหลังสวนนี่ครับปลูกพร้อมกันเลย ดูครับไผ่บงหวานอีกเหมือนกันสองกอ ก็ตั้งใจอยากจะแยกแยกหน่ออยู่นะครับ เนี่ย อาจจะแยกหน่อมาปักชำเพื่อ ขายแบ่งปันนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่กอครับกอใหญ่ครับกอนี้งามครับ เขาจะอุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าอยู่ใกล้กับ ป่ามันนะครับ เวลาปุ๋ยมันหรือว่าขี้วงขี้วัวมานะครับกอนี้จะได้ก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ตัดไป หลายหน่อแล้วครับ นี่ฮะนี่ก็ขึ้นอีกครับ นี่ ที่เห็นเห็นตอนนี้ก็มีอยู่สี่หน่อครับ ในกอนี้ นะครับกำลัง หนึ่งสัปดาห์ครับนี่ครับหนึ่งสัปดาห์ ตัดไปขายได้ คือ นี่นี่กอนะครับ ที่อยู่โซนนี้นะครับ ที่ต้องเพิ่มนี่ครับ ดินทรายครับ ขุดแล้วมันก็ไหลลงมาก็เต็มเหมือนเดิมครับ ทางน้ำครับ ทางน้ำ นี่ กอนี้ก็ซีนอครับ อีกหนึ่งสัปดาห์ ตัดได้เช่นกันห้านอครับนู่นอีกนอนึง นู่นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ โซนนี้มีอยู่เกือบ สิบกอครับ พอกินครับ เหลือขายอีกต่างหากนะครับไผ่กิมซุง นี่ครับ วันนี้ก็เก็บมาฝากนะครับ สำหรับบ้านสวนแม่